กินเลย
เป็นยังไงบ้างคะ
รสชาติอร่อยมากเลยครับ เยี่ยมเลยครับผม
โอ้
อ่า
ขอบคุณค่ะ
กดไลค์กดไลค์ กินเลย
รสชาติอร่อยมากเลยครับ
close up หน่อย
ครับ
ตอนชิมตอนชิมตอนชิมแป๊บนึงนะ ไม่ต้องมองกล้องหน้านี้ตาม feel เลยหนึ่งสองพี่ขอโทษนะเอามือลงนิดนึงจะได้เห็นโลโก้หน่อย
อ๋อ
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงเขารู้ใจ
เนี่ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมต้องอย่างนี้
แป๊บนึงบ้านใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผมมาคิว
ผมกินแต่น้ำเนี่ยไม่กล้ากินเนื้อเลย
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
วันนี้พี่อิทธิชัยนะครับหัวหน้าโครงการของดีป้าได้มา
อร่อยมากเลยครับ
โอเคครับ
บ้านแหลมเรา
กินจริงนะ
ชิ
ค่ะกินได้ไหมคะคาวไหมคะเดี๋ยวน้องต้องลองไป
เดี๋ยว เดี๋ยว ขอภาพนิ่งนะครับพี่เดี๋ยวพี่รบกวนขยับขยับไม่ขยับไป
ไม่ใช่ขยับออกพี่ขยับเข้า
เขาจะเข้ามา
อ๋อ เออไม่ออกไปการจะได้กิน
อ๋อ
เขาจะขอถ่ายภาพนิ่งพี่อิทธิชัย
อ๋อ
โอเคครับนิ่งนะ
โอเคครับมองกล้องนะครับ
พี่ผู้หญิงอาจจะกดไลค์ก็ได้อาจจะกดไลค์นะกดไลค์
โอเคครับหนึ่งสองสาม มันพี่อยู่ในเฟรมนี้เกินไปโทษนะครับเดี๋ยวผมขยับ
เอาเลย ขยับอะไร
ไอ้ไม้นี่มันบังพี่ไง
ไอ้มา
โอ้ หนักมากนะ
ไม่เป็นไรครับ
ระวังเตาแก๊สครับ